สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเมนูหมูพะโล้นะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ ค่ะ เริ่มจากไข่เลยนะคะ ไข่ก็10กว่าฟองค่ะ ได้หมูมานะคะ หมู3ชั้น 750 กรัมค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เราจะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือ3เกลือค่ะ รากผักชี กระเทียมและก็พริกไทยนะคะ ตำหยาบๆนะคะ ค่ะ จานนี้เป็นจานสมุนไพรนะคะ ก็มีพวกโป๊ยกั๊กนะคะ พวกใบกะวาน ลูกกะวาน พวก ลูกผักชี ยี่หร่านะคะ ก็คือจริงๆแล้วบางคนเขาก็ใส่เฉพาะตัวนี้นะคะ นี่ผงพะโล้เราก็จะใส่เหมือนกันค่ะ เราอยากให้รสชาติเข้มข้นนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้ใส่เพิ่มลงไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเกลือนะคะ มีน้ำมันไว้ผัดนะคะ แล้วก็ ซอสถั่วเหลือง ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสดำหวานนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะทำการ ต้มนะคะ เราตั้งหม้อขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ เปิดไฟนะคะ เอาน้ำมันใส่นิดหน่อยนะคะ ค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ค่ะ ตามไปด้วยสามเกลอค่ะ เราผัดสามเกลอให้หอมก่อนนะคะ เปิดไฟปานกลางค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเอา ตัวนี้ลงไปผัดด้วยค่ะ แล้วก็ สมุนไพรนะคะ ลงไปคั่วให้หอมรวมกันนะคะทุกคน ตรงนี้หรี่ไฟลงมานิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ตัวนี้เลยค่ะ รวนก่อนนะคะ รวนให้เขา หดตัวเปลี่ยนสีก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะใส่ผงลงไปเลยนะคะ ผงพะโล้ของเราวันนี้เราจะใช้ประมาณ1ช้อน โต๊ะ ใส่เกลือเลยค่ะ เกลือก็ประมาณปลายช้อนชา ทุกคนคะ เราจะเยอะ เอาน้ำใส่นิดนึงค่ะ นะคะปิดฝาไว้นิดนึงค่ะเดี๋ยวให้เขาระอุนะคะ แต่ตอนนี้หมูของเรานะคะก็เริ่มนะคะจะหดตัวลงนิดนึงนะคะเราก็จะปรุงนะคะทุกคน ซอสฝาเขียว 1 2 3เอาใส่3นะคะ ซอสถั่วเหลืองก็3นะคะทุกคน ซอสตัวนี้จะใส่ เยอะกว่าเพื่อนค่ะ ซอสหวานดำ โอเค เราใส่5ช้อนนะคะ ตอนนี้ก็หอมเครื่องเทศมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็จะใส่ไข่นะคะ ทีนี้ก็จะคนเบาๆนะคะทุกคน ให้ไข่ลงไป คลุกกับซอสนะคะ ทุกคนคะน้ำก็ใส่นิดนึงก่อน ใส่นิดนึงก่อนค่ะ ไม่ให้เขาแห้งนะคะ ค่ะเราจะให้ซอสนะคะเข้าไปในตัวไข่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเติมน้ำอีกครั้งนึงค่ะ เราจะ ปิดฝาไว้ค่ะ ด้วยไฟกลางนะคะ ประมาณ 5 นาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ทุกคนคะ เราก็เคี่ยวมาได้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะเติมน้ำนะคะ อีกนิดนึง โอเค เราจะเคี่ยวไปอยู่ประมาณ 40 นาทีนะคะ ไฟอ่อนถึงปานกลางค่ะ อันนี้ต้องเปิดปิดแง้มๆไว้นิดนึงนะคะ ถ้าปิด 100% เลยมันจะ เกิดความดันนะคะ ทำให้ ไข่ของเราหรือว่า เนื้อที่อยู่ในเนี้ยมันดันแล้วมันจะทำให้มันเดือดเกินไปอะค่ะ มันโดนอัดเกินไปแล้วมันก็จะ ทำให้ไม่อร่อยค่ะ ไม่อร่อยเนาะนะคะ เราจะแง้มให้มีให้ลมนะคะ ระบายลมออกด้วย เรามาดูกันอีกครั้งนะคะ ค่ะทุกคนคะ ขณะที่เรานะคะ ต้ม เคี่ยวมานะคะ ก็เราก็คอยช้อนฟองออกนะคะ ให้น้ำเขาใสน่ารับประทานเนาะ นี่ค่ะ เราช้อน ออกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เมื่อกี้แอบชิมดูอร่อยมากค่ะ จะชิมอีกครั้งนะคะ อร่อยมากๆ เข้มข้นมากๆค่ะ แล้วก็จะมาจัดเสิร์ฟนะคะทุกคน นี่ หมูพะโล้ของเรา ทำไม่ยากเลย ทำง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ ทำขายสบายเลยค่ะ เราก็เน้นนะคะ เครื่องปรุงนะคะ สมุนไพรนะคะ เยอะๆ แล้วก็มันจะหอมนะคะทุกคน รากผักชีนะคะ เอาตักไข่มาใส่ก่อน รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ย ใส่ให้เยอะๆ แล้วก็จะหอมมากค่ะ อ๋อ ลืมบอกไป ไอ้เครื่องสมุนไพรนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ เป็นแพ็คน่ะ ถ้าเรา ล้างก่อนก็ดีนะคะ ล้างแล้วก็เอามาคั่วนะคะทุกคน เพราะว่าอาจจะมีฝุ่น หรือว่าสิ่งเจือปนเนาะนะคะ โห น่าอร่อยไหมทุกคน ตอนนี้ปิดไฟก่อน เอาลืมปิดไฟ ค่ะทุกคนคะหมูพะโล้หรือว่าไข่พะโล้ของเรานะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปเสิร์ฟนะคะ พร้อมที่จะไปรับประทานค่ะ อย่าลืมไปทำนะคะ สูตรนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำกับไก่ก็ได้นะคะ ค่ะ ไก่พะโล้นะคะ ก็อร่อยเช่นกันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ บาย